ครับผมเชิญครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินข้าวแรงเรา
โอ้มาฮอด
กินข้าวแรงยังครับนี่
ผม6 โมง กินแล้วครับแต่ว่านั่งเสริมเย็นอยู่เปิดแอร์ทิ้งไว้เพื่อมันให้มันเย็นก่อนค่อยจะไปอาบน้ำครับ
อ๋อ
ฝนก็บ่ตก ผัดกลับมาจากกาฬสินธุ์กับสารคามตกน้ำทางมาสั่นโอ้ยมานี่
บ่ เออ
บ้านแต่ของบ่ตกเลย
มาทางขอนแก่นมาทางชัยภูมิบ่ตกเลยบ่ครับ
ครับบ่ตกครับ
อืมโอ้
มันตกเป็นช่วงๆไหมครับถนนไงไหมครับสมมุติว่าเฮาผ่านอำเภอหนึ่งมามันก็ตก
ครับ
อำเภอหนึ่งมาก็บ่ตกไปจังซี่นะครับ
อืม ปีนี้แปลก แปลกจักหน่อยอยู่เนาะครับเนาะหัวปีบ่มีฝนเลย
มันเป็นแปดสองหนที่ครับปีนี้
ครับ เออแม่นครับ
ว่ามันอาจจะแรงนี่ครับปีนี้แรงครับปีนี้ ถ้าได้อัดไปนะ
แม่นบ่เพิ่นว่า 82หนมันแล้งแม่นบ่ครับ
ครับครับถ้าได้อัดไปนี่
อัดแล้วนี่ครับนี่
เดี๋ยวอัดแล้วก็บ่เป็นหยังครับคือว่าเฮาก็คุยกันก็คุยกันไป
<laughs> อ๋อ ครับบ่เป็นหยังครับไปซะปานนี้ล่ะ
มื้อนี้ก็ไปพุ่นล่ะไปหาอาจารย์ที่เคยไปเฮ็ดโรงทานอยู่กาฬสินธุ์ผมไปไหว้เพิ่นทุกปี
ครับ
คือเพิ่นอายุหลายแล้วนะ93ปีแล้วเพิ่น เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ซื้อแพมเพิร์สของผู้เฒ่าไปให้
ครับ
ซื้อ แป้งซื้อหยังเครื่องบำรุงร่างกายพวกซุปไก่ไปให้ไปถวาย แล้วก็เลยไปไหว้พระยืนพร้อมเห็นว่าผมส่งรูปให้เบิ่ง
อืม เห็นแล้วครับ
พระยืนผมสิบอกนะครับผมไปขอเลขยามใดผมได้ยามนั้นเลยครับ
อยู่ตรงพระยืน
เมื่อนี้ผมไป อยู่ต้นโพธิ์นะครับ
ครับ
ผมไปเขย่าเสี่ยงซีมื้อนี้ผมได้เลขมาผมว่าเอ้า มันตัวเดียวกันกับเลขผมให้ FC ไปด้วยนี่วะมันผิดก็หลักหนาครับ
อื ม
มันเป็น1ครับของผมเป็น3ครับ
ครับ
แต่ว่าผมว่า เลขมันสิอยู่ชุดนี้แหละนะ380นี่ครับตัดเลนรถ ผมว่า
สิอยู่ชุดแรกนั่นบ่ครับ
ครับให้ซื้อขึ้นซื้อลง ซื้อ 80 81นี่แหละครับ83นี่แหละครับเลขมันสิอยู่ตัวนี้แหละครับอยู่ทั้งหน้านี่แหละ
ครับ คือ
95กับซื้อพอประเทิน
ตัวที่
ซื้อไปพอนิดๆหน่อยๆ
ปู่เขียนให้นี่ปู่เขียนให้6โตเนาะครับเนาะมี083
ครับ
ครับแล้วก็ 295ครับ 083 295
295 ครับ ครับแล้วก็ 63
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันจะมาชุดหน้าหรือชุดหลังแหละแต่ว่ามันเป็นชุดละ3โตล่ะไป
ครับ
หรือจะต่อกัน6 โตก็ได้
ครับให้หน้าแบง ให้หน้าแบงให้เพิ่นสินะครับ083
ครับ
แล้วก็295แบ่งออกจากกันแล้วก็ให้เพิ่นเล่นเวียนกันเล่นแน่นครับ
ครับให้ว่ามักตัวใดก็จับเอาโลด
แต่ใจจริง ครับมักตัวใดจัดเอาเลย ผมมัก80ครับผมบอกตรงเลย
ครับ
ผมมักเลขติดศูนย์วันนี้
แล้ว
แต่อย่าลืมข้างล่างนะครับว่า63เนี่ย
อ่าข้างล่าง 63แม่น
บ่รู้ว่ามันสิเป็นตัวใด
ครับ
ครับมันสิอยู่ข้างล่างเลยหรือมันสิไปข้างบนก็บ่แน่
ครับแต่63นี่ครับเซียนขา
ครับ
63นี่อย่าลืม93เด้อครับ
ครับกลับเหรียญน้ำครับ พอเขามียืดเส้นเลยครับเขาก็ต้อง กลับน้ำครับ ครับ6เป็น9เนาะครับ
ครับผม ที่ว่า
คือว่า
เซียนขาเสี่ยงความฝันแล้วเป็นจั่งใดแหน่ครับ
ผมว่าสิเว้าความฝันให้เจ้าฟังอยู่ ผมฝันว่าหลังจากที่ผมปล่อยเลขให้ไปเนาะครับเนาะ บัดนี้คืนถัดมาผมก็เลยมาเสี่ยงยามตกยามแลงมาผมมาเสี่ยง ผมฝันว่าผู้เฒ่านี่ย่างออกมาจากศาลรวยๆเลยครับมีแต่ผู้หญิง
อืม
มันนั่งให้ผมสรงน้ำให้เนาะ
ครับ
ผมก็สรงน้ำให้เพิ่นครบเก้าคนแหละผมเลี้ยวเบิ่งหน้าตาคือกันเป๊ะเลยที่คนแรกเลยนั่งเฮียงกันไปจนครบเก้าคนมีแต่ผู้หญิงนี่ครับ
อ้าว
หน้าตาผมว่ามันแฝดเลยแหละครับเป๊ะเลยคือกันไปหมดเลย
ทั้งเก้าคนน่ะบ่ครับ
ครับมีแต่ผู้หญิงผู้เฒ่าผมเลยครับ
อืม
ผมก็สรงน้ำไปให้จนว่าฮอดคนที่เก้าคนที่เก้าเพิ่นเลยว่า ล่ะเพิ่นปู่เพิ่นเขียนให้แล้วก็เอาโลดเด้อเพิ่นว่าจังซี่แหละ
ครับ
ว่าซ้ำนี้แหละครับ ให้พรผมซ้ำนี้แล้วก็ลุกย่างขึ้นย่างหันหลังให้ผมย่างเรื่อยๆต่อกันไปไปศาลพุ่นล่ะครับไปหม่องเพิ่นอยู่พุ่นล่ะครับ
ครับ
ผมเลยตกใจเมื่อคืนผมก็ฝันอีก ฝันเราว่าเรามาผู้เดียวมาบอกอีกอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อเขี่ยวหมากมาเนาะผมก็
อ้าว
บวงสรวงที่ว่า FC เพิ่นถือเลขเพิ่นก็ส่งใบสีใบหยังมาที่
ครับ
ไอ้ส่งให้หน้าเบิ่งนั่นแหละเพิ่นก็มาย้ำอีกเมื่อคืนมาผู้เดียว
มาบอกว่าอย่าลืมเด้อ
ครับคนเก่านั่นแหละมา
แต่ว่า
แต่ว่ามาผู้เดียวกันนี่
คืนก่อนนั้นคืนที่เสี่ยงคืนแรกนั่น มีอยู่เก้าคนมาให้สรงน้ำให้เนาะ
ครับ ครับแม่นแม่นมาก
เพิ่นก็ย้ำว่าปู่ก็เขียนให้แล้วล่ะตัวเลขน่ะ อย่าลืมเด้อ
แม่นครับ ครับเพิ่นว่าอย่าลืมเด้อปู่เขียนให้แล้วก็อย่าลืมแล้วเพิ่นก็ลุกย่างไป
ครับ อื
แต่มันเป็นสิ่งที่แปลกคือว่าหน้าตาเป็นคือกันหมด
ม อันนี้สิเป็นปริศนาบ่น้อครับ
บัดนี้ ครับมันนี่เป็นปริศนาก็บ่จักแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็มาผู้เดียวก็มาบอกอีกว่าอย่าลืมเด้อ ให้แล้วก็อย่าลืมเพิ่นว่าซ้ำนี่แหละครับ ก็ฝันซ้ำนี่แหละเมื่อคืนครับ
จักสิจับตัวใดเนาะบาด
ตื่นยามเช้ามาผมก็ไปกาฬสินธุ์กับพระยืนไปสังฆทานแล้วก็มานี่
ครับ
ผมว่าหรือว่า ถ้าเลขมันสิ บ่เป็น95มันสิเป็น94ผู้เฒ่ามาเก้าคนนะเป็นผู้หญิงนะ
49 คือครับเป็นไปได้คือกัน
ประมาณนี้เด้ ครับ ผมว่าหรือว่าเพิ่นสิลดแต้มลง แต้มหนึงเป็น94หรือประมาณนี้
อื
ก็ลอง
ม
ซื้อขึ้นซื้อลงเบิ่ง
ครับ
แต่ว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกนะผมบ่เคยฝันเห็นผู้เฒ่ามานั่งเลี้ยงให้หดน้ำหลายปานนี้นะ
ลองซื้อขึ้นซื้อลงเบิ่งเนาะ ครับผม
นั่งก็นั่งอยู่บ้านเลขที่บ้านสวนผมนี่ครับ 919นี่แหละครับ
ครับ
หาเทที่ถามหาบ้านเลขที่บ้านเลขที่19ครับ
บ้านเลขที่19เนาะครับเนาะ
ครับอยู่บ้านสวนครับ นี่แหละผมก็เลยว่า เอ๊ะเพิ่นก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีแหละครับเพิ่นมาให้สรงน้ำเนี่ย แต่ว่าขัน FC สิตีนี่ผมว่าบ่ต้องตีหรอกครับผมว่าเลขอยู่ น้ำผมนี่แหละครับ
ครับ
คัน FC ตีไปก็ตีเอาเลยแต่ว่าผม บ่ตี ผมไม่ซื้อ94 95เท่านั้นเพราะว่าผู้เฒ่าเก่าคนเนี่ย
อ๋อเส้นขาก็สิลดลงเป็น94อยู่เนาะเพราะว่าผู้เฒ่าผู้หญิงแม่นบ่ครับ
ครับ ครับผู้หญิงไหม
ครับ
ผู้ชายเป็นมาให้เป็นคนมาให้เลยครับ
ครับ
แต่ผู้หญิงเป็นคนมาบอก
ครับ
ว่าเพิ่นให้แล้วเสื้อโลดแล้วก็ให้ผมสรงน้ำพร้อมนี่แหละ
อืม ครับ
ผมก็เลยว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี แต่ว่าสำหรับส่วนตัวผมนี่ผมมักเลข80หลายก็ครับ
มัก80แม่นบ่ครับ
แต่ผมครับ380นี่ผมมักครับ ผมมักเลข
บ่แม่น 083แล้วนะบัดนี้จะเป็น380ถูกต้องบ่ครับ
ครับครับผมสิอวยมาเป็น380แล้วผมสิตัดเหรียญนี่ครับ
ครับ
ผมสิตัดชุดนี้แหละครับเหรียญแต่ว่าชุดที่ว่า295ผมแม่นผมซื้อผมสิซื้อ95 94 ทำนี่แหละครับ
ครับ เดี๋ยวนะ
ผมสิบ่ซื้อเลขหลายตัวเพราะว่าผมมั่นใจแล้ว ผมว่าตั้งใดของผมกับเขาหน้าวันนี้ผมบอกตรง
38
อย่าเขวเชื่อผมโลด
ครับผม
เลขผมเนี่ย คันผมได้เฮ็ดบุญในทานดูปานนี้แล้วมันก็ตรงกับยอดผ้าป่าผมพร้อมนี่ครับ 60,800 บาทมันก็มี80นี่ไหมครับ6กับหันหัวขึ้นก็เป็นเก้าก็ได้ไหมครับ
อ๋อแม่นครับแม่น
ผมก็เลยว่าเฮ้ยมันเพิ่น มาย่ำตัวนี้ก็บ่จักว่าผู้เฒ่า มันตรงกับยอดผ้าป่าผมนำนะครับ80ผมก็เลยคิดมัก
ถ้าว่าตัวที่มักที่สุดตอนนี้คือ9คือ80นะครับเนาะ
เพราะว่า ครับที่ผมมักอยู่ครับมักส่วนโตแต่ว่าผมให้เลขไป6โต
ครับ
ก็แล้วแต่ FC จะพิจารณาเพราะว่าเลขมันบ่หลายหางครับ สำหรับผมนี่ผมมักอันนี้ผมบ่ฟันธงนี่ผมมักชุดที่380ผมจะกลับมาเป็นแบบนี้แล้ว
ครับ
บ่ได้เปลี่ยนตัวเลยครับเปลี่ยนตัวสลับออก
ครับ
ครับมันสิบ่ได้งงนะครับ
เอาบาดนี้ก็คือ จากที่ปู่มาเขียนใส่ฝาเฮือนให้นะครับ6ตัว
ครับ
083 295
ครับ
แล้วก็63
63ครับครับ
63นี่เขียนไว้ข้างใต้เนาะครับบรรทัดที่2ถูกต้องบ่ครับ
ครับไปครับครับแม่นแม่นครับแม่นครับ
บัดนี้เส้นขาเสี่ยงแล้วบัดนี้ก็ปรากฏว่า ผู้หญิงเก้าคนย่างออกมาจากศาลเป็นผู้หญิงผู้เฒ่า
ครับไม่สงน้ำครับแม่นครับ
ครับมาให้สรงน้ำบัดนี้เพิ่นก็บอกว่าอย่าลืมเด้อปู่เขียนให้แล้ว
ครับเพิ่นบอกครับนี่เลยครับอย่าลืมเด้อเพิ่นเขียนให้แล้วครับปู่เอาให้แล้วว่าซี่แหละครับ
ครับ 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 มื้อรุ่นมาเพิ่นออกมาอีกผู้เดียว ก็มาย้ำอีก
มาให้อยู่ผู้เดียวมาบอกอีกนะครับ
อย่าลืม
บอกว่าอย่าลืมเด้อครับมาย้ำอีกครับ
ครับ ครับบาท
น่าจำได้ว่า ผมเคยขับรถถอยหลัง2 คืน
3คืนซ้อน
อันนี้เพิ่นมาครับ3 คืนซ้อนมื้อนี้เพิ่นมาย้ำให้ผม2
ครับ
คืนแล้วเด้ครับ
ครับ
คืนนี้ถ้าฝันอีกผมว่า อยู่ในนี่แน่นอนคืนนี้ถ้าผมฝันว่าเพิ่นมาย้ำอีก
ครับ ครับ
ผมสิเอาแบบ สนั่นมันไหวเลยครับผมบอกตรง
วันนี้ก็เลยสรุปได้ยังสี่นะครับเส้นขาตัวที่เส้นขามักที่สุดก็คือ380นะครับเพราะว่ามันตรงกับเลขยอดผาป่าแล้วก็
<laughs> ผมมั่นใจครับ แม่นครับ ตัดเลน แม่นครับ
ตรงกับเลขเซียมซี่ที่ไปเสี่ยงได้อยู่วัดพระยืน
ครับอยู่พระยืนผมเป็น180ครับ
ครับได้ 180
ผมไปเสี่ยงอยู่ใส่ อยู่วัดพระยืนยามใดเลขออกยามนั้นครับผมบอกตรงผมไป1
ครับ
ปีผมถ้าสงกรานต์ผมจะไปหาท่าน1 ครั้ง
ครับ
แล้วก็ขอพรได้มาทุกครั้ง
ครับ
ที่เขย่าเซียมซีอยู่พระยืนครับ
อืม ครับ
ผมก็เลยว่ามาคิดเบิ่งเนาะผมว่าเฮ้ยเลข80นี่
ครับ
งวดนี้ผมว่าจังใดก็ออกมา
08นะครับเด้อ
อัน ครับนั่นแหละผมก็สิกลับเล่นอยู่เด้ครับเพราะว่ามันอันนี้มันเป็นความคิดของผมเด้ครับ
<laughs> ครับ
FC ฟังไว้เด้ครับผมให้เลขไป6ตัว FC สามารถเล่นได้เด้ครับ083 295สามารถเล่นได้ผมบ่บอกว่าตัวใดสิออกแต่ผมมัก380ครับเดือนนี้
ครับ ครับ ครับ295แล้วก็อย่าลืม294เพราะว่า
ครับ
ผู้หญิงผู้เฒ่า
ผู้หญิง9 คนครับ 9 คน
9 คน นะครับ
ครับ
เพิ่นอาจสิมาบอกเป็นในๆลดจาก95เป็น94บ่เพราะว่าเพิ่นมานั่งเรียงกัน
แม่นครับนั่งเลี้ยงกัน
ครับ
อยู่โต๊ะให้เฮาสงน้ำน่ะ 9 คน
ครับ
หน้าตาเหลียวเบิ่งผู้เดียวแล้วเลยครับคือกันหมดเลย
ครับ เพราะฉะนั้นเลขตอนนี้มีอยู่3หางดีครับ เลข3 ตัวมี380
ครับ
295แล้วก็294เลข2ตัวกับ80 95และ94ส่วน63นี่ น่าจะเป็นล่างคิดว่า แม่นบ่ครับเพิ่นเขียนไว้บรรทัดล่าง
บ่แน่ครับ บ่แน่ครับครับเพราะว่าเพิ่นเขียนไว้ข้างล่างครับ
ครับ
น่าสังเกตว่างวดที่แล้วนี่606นี่เพิ่นบ่ได้เขียนไว้ข้างล่างเพิ่นเขียนให้ผม6 ตัวเด้ครับ
ครับแม่นแม่นแม่น
ผมว่าผมบอกหน้าอยู่ว่า3มันล่างๆผมเลยเอาลงมาไว้ข้างล่างซื่อๆเด้ครับ
ครับแม่นครับ อันนั้นผมจำได้อยู่
ทั้งๆที่เพิ่นให้นี่คือ รางวัลที่1มันอยู่ข้างบนแต่ผมว่าเลข3มันล่างผมเลยเอามาเป็นล่างซื่อๆเด้ครับ
ครับ <laughs> เอางวดวังหนึ่งนี่
แต่งวดนี้ เพิ่นเขียนให้คือว่า63นี่เพิ่นขีดไว้ข้างล่างครับ
ครับ
เขาก็เล่นได้พลิกหัวพลิกหางเล่นได้ครับ
ครับ
แต่สำหรับผมว่าผมมีความมั่นใจส่วนโตมากเลย ผมว่าเลขสิออกอยู่ในนี่แหละนะ
ครับ
จักสิตัวใด
อืม
ผมว่า ผมมั่นใจครับอีหลี FC ซื้อรถครับเลขผมเนี่ย
ครับ
บ่ต้องไปสนใจยากนี่เดี๋ยวผมว่าออกอยู่ในนี่แหละครับเลข คันอยากได้เงินนะครับอีหลีเลยครับ
<laughs> บ่ต้องไปสนใจตัวลงตัวดับอีหยังเนาะครับเนาะเพราะว่าเลขดับมันบ่มีดอกเลขดับ
บ่ครับ โอ้ยมัน บนดับบ่ได้ดอกครับเพราะว่ามันจะไปดับลูกปิงปองเพิ่นบ่ได้ดอกครับ มันเป็นแค่คาดการณ์ซื่อครับแม่นบ่เจ้าว่า
<laughs> ครับ แม่นแม่นครับแม่น
เลขความฝันผมแม่นก็เลขคำนวณนี่ผมสิบอกให้คือว่าผมบ่ได้คิดเองทำเองมีแต่ผีสางนางไม้มาให้ผมแม่นบ่ครับ
ครับ
แล้วผมก็ปล่อยให้ FC งวดมันเข้า ก็เข้าตรงๆได้นะผมสิบอกให้เด้อ
ครับผม
น่าสังเกตว่าเลขที่งวดของผมมันหลุดเนี่ย เพิ่นบอกว่า ให้เลขผมมา4งวดหางวดเรียงกันแล้วเพิ่นบ่ได้ไปบวงสรวงเพิ่น
ครับ
พอผมบวงสรวงปุ๊บเข้าเลยครับ
ครับ
แล้วงวดนี้ก็ดีบ่ดีแห่งสิเข้า3ตัวนะ
อื
เพราะว่าเดือนนี้ผมทำบุญทั้งเดือนเลยครับผมจะบอกผมเป็นเจ้าภาพเป็น
ม โอ้ถ้าสามตัวผมคือมักตัวนั้นเนาะบาดนี้ถ้าสามตัวนี่294เด้อครับผมมัก
ทั้งเดือน
<laughs>
คันเลขบ่คันเลขนี้จาก083ไปมันสิออก294 295อยู่นี่แหละครับเพราะว่าผมลดให้แล้วคือว่าผู้เฒ่ามา9คนมีแต่ผู้หญิง
ครับ ครับ
นี่แหละซื้อรถครับ94 95ซ้ำนี่แหละครับเลข2ตัวบ่หลาย
ครับ มีเลข
คันแม่น3ตัวเฮาก็ซื้อ294 295
ครับ
แต่สำหรับส่วนผมนี่ผมบอกเลยว่าผมมักเลข380
ครับผม
เลขล่างผมสิซื้อ63 93ตอนนี้จบ ผมมีความมั่นใจอยู่นะเพราะว่า
เลขบ่หลายตัวเนาะครับเชียงขายเลขหน่อยๆหางหนึ่งดิ
บ่
บนสามหางครับล่างสองหาง
หลายครับผมบอกว่า เพราะว่าผมบ่ได้มโนมาเองเนี่ยเพิ่นให้ผมมาจังได๋ผมก็เพื่อแผ่ FC ผมก็บอกว่าถ้าผมมีบุญ
ครับ
FC มีบุญก็ได้นำกันครับ
ครับ
ผมบ่ได้คิดว่าโอ้ให้มื้อนี้ตัวนี้ให้มื้อนั้นฝันอีก3มื้อ4มื้อ ตั้งแต่คนให้ก็ซื้อบ่ถือครับตั้งแต่ปวดหัวเอาของผมนี่แหละขอรอไปซะนี่แหละครับ
<chuckles> ครับ
ถือก็ถือว่าเป็นบุญเฮา คันสิเอาความฝันซุมื้อมันก็เป็นตัวเลขซุมื้อมันเป็นไปบ่ได้ครับ
เอา ครับ
เอาฝันครั้งแรกที่ผมฝันน่าชัวร์ที่สุดเลย
ฝันต่องวดเนาะฝันครั้งแรกเลยของงวดครับ
แม่นครับ ครับ
ชัวร์สุดแล้ว
คันฝันอีกคือเขามาตัวเขาสิมาบัง
ครับ
ผมคิดซะนี่แหละครับ
แม่นแม่นครับแม่นอยู่เพิ่นมาบัง ฝันอีกเพิ่นมาบังเนาะ
ครับคือจังผ่านๆมาแหละครับเฮาก็รู้อยู่ว่า คันผมฝันเที่ยสองนี่ตกไก่เลย <laughs> ผมบอกเลย
<laughs> เพิ่นมาเฮ็ดให้เขว เพิ่นมาเฮ็ดให้เขวไปทางอื่น
ครับมาให้เลยเขา ครับเฮ็ดให้เขาเขวไปครับ
ครับ
ทั้งที่เพิ่นให้แล้ว
ครับ
น่าสังเกตว่า ผู้หญิงเนี่ยไม่ผมส่งน้ำแล้วคืนแรกก็มาคืนสองก็มาย้ำอีกเด้อน่ะเอาเด้อล่ะผู้เขียนให้ดอก
ครับ ครับ
นั่นมันสิหนีไปไสผมว่า
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ <chuckles>
ผมก็เลยคิดว่า2 พฤษภานี่ถ้าออกผมนี่ผมดีใจล่วงหน้าแล้วผมดีใจแทน FC แล้วที่ผมได้ซื้อเลขผม
ครับ <chuckles>
ผมดีใจรัดเลยด้วยนะเป็น คือจังสิได้เงินเขาอีกนี่นะผมหมาย
<laughs> เอาลองเบิ่งตัวครับผม
ได้ดิผมก็สิไปเฮ็ดบุญอีกเด้อผม <laughs>
เดี๋ยวลองเบิ่งถ้ามีความเคลื่อนไหวจังใดปู่เพิ่นก็สิมาไอ้นี่อยู่ดอกติคันเขาสิมีการเปลี่ยนแปลงจังใดเนาะ
ครับ แม่น คืนนี้ถ้าผมนอนอีกถ้าผมฝันผมจะไล่ไปบอกดอกครับว่า
ครับผม
จัดรถครับแล้วก็บอก FC เลยบ่มีโค้งสุดท้ายบ่มีหยัง
ครับ
มือเลขออกหน้ามาโทรมาหาผมเทีเดียวผมบอกนำรถ
ครับ
คันเป็นไปได้ด้วยนะครับ
อืม
ส่วนมากเลขผมก็บ่ค่อยเปลี่ยนดอกนะ
แม่นครับ
คันฝันอีก ปุ๊บผมก็สิบ่เล่าฟังผมว่าเขาสิขี้ตัวเอาตัวนี้แหละแม่นรถ
ต่องวด ต่องวดแม่นที่สุดครับเนาะของเซียนขาครับ
แม่นครับ
ตามที่ผ่านๆมาทุกงวดครับผม
แม่นครับแม่น ครับผมคิดว่านี่แหละเอาต่องวดนี่ครับ แต่ว่างวดนี้เสี่ยงแล้วมันบ่ได้ฝันว่าถึงยิ่งถึงแทงนี่นะ
ครับ เดี๋ยวต้องลงทุนซะก่อนตัวครับ
แฮ งดี ครับ
เดี๋ยว
ผมซื้อมาแล้วเด้ครับลอตเตอรี่ผมซื้อมา10 ใบเลย
อ๋อตรีได้มาแล้วตี
ผมซื้อมาแล้วเด้ครับซื้อมาแล้วก็มาเสี่ยงนี่แหละครับที่ว่าฝันว่าผู้เฒ่ามาให้สงน้ำนี่ครับ
ครับ ครับ
เมื่อนี้ผมไปผมก็ซื้อมาอีกครับ80380ผมก็ซื้อมาอีก 10 ใบ
อืม
ว่าแต่ผมออกบ้านผมซื้อมาเลยครับลอตเตอรี่ ซื้อมาเสี่ยงเลย
<laughs>
งวดวันหนึ่งก็ได้ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
อยู่ดีกับ30 ใบได้กับ06เกือบเพื่อนได้กับ30 ล้านนี่โอ้ยผมใหญ่ FC ไว้เขาคิ้วแจกเงินแล้วเหรอครับผม ผมได้อะ
<laughs>
ผมทำบุญเลยเหรอกับคนเลยเหรอบาท
ครับ
ผมมาเฮ็ดบุญดีนะผมบอกตรงชีวิตเขามันสั่นเนาะเห็นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ครับ สันอีหลี
ผมก็สิไปเฮ็ดบุญแต่มันสั่นมันบ่แน่นอนครับทุกอย่างไม่แน่นอน แต่ลองพิจารณาเบิ่งได้ครับผมคิดว่ามันเข้าแล้วล่ะเลขผมนะ
ครับผม
ให้ FC ดีใจโลดถ้าซื้อเลขผม
อ่ะโอเคครับผม
ให้เป็นแนวทางครับให้เป็นแนวทาง
ครับ
จะคิดว่าผมการันตีแบบเป๊ะๆให้เป็นแนวทาง
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ
มักน้ำผมก็ซื้อบ่มักก็ผ่านครับฉะนั้นเนาะ
ครับ ครับผม
ครับก็ถือว่าฝันดีครับ โอเคตัวบ่มีหยังหลายดอก
ครับผม เอากระสันกระสิรบกวนใช้ขาซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ครับจังไดก็ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ